เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ฝอยทองไข่ไก่กันนะคะ นี่ก็เป็นไข่ไก่สวีเดนนะคะ มันจะเป็นสีขาวนะ ไม่ใช่สีน้ำตาล คอยดูนะคะ เราก็เตรียมไข่ไก่ สิบสอง ฟองนะคะ แยกเอาเฉพาะไข่แดงนะคะ เอาออกมาต่างหากเนาะ ช้อนอย่างนี้ออกมานะคะ เอาเฉพาะไข่แดงนะคะ ไม่เอาไข่ขาวเนาะ นี้ ก็ประมาณนี้นะคะ พอเราได้แต่ไข่แดงแล้วเราก็จะเอามาตีให้เข้ากันนะคะ คนอย่างนี้ให้เข้ากัน อย่าให้เขาเป็นฟองนะคะ พอคนจนเสร็จแล้วเราก็จะมากรองนะคะ ส่วน เออไหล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  อันนี้ก็จะเล็กเกินไปเดี๋ยวเราก็ช้อนกรองดีกว่าเนาะ วันนี้จะรูคล้ายๆผ้าขาวบาง เราก็จะปล่อยให้เขาไหลมาอย่างนี้เองนะคะ อืม วันนี้ไม่ได้เปลี่ยนกระชอน เพราะว่ามันหาไม่เจอ เราก็จะคนคนคน อ่า แบบนี้ ส่วนอันนี้ก็คือน้ำเชื่อมของเขานะคะ เราก็จะใส่ น้ำตาล แล้วก็น้ำในปริมาณเท่าๆกันนะคะ อ่า ก็จะเป็นน้ำเชื่อมเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไข่ไก่มาใส่ถุงซิปล็อกนะคะ ก็เราก็จะทำอย่างนี้ สามสิบ รอบนะคะ แล้วก็ก่อนจะหยอดครั้งต่อไปก็ซ้อนเศษออกให้หมดนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ก็แกว่งอย่างนี้นะคะ ให้เขาเป็นเส้นนะ แกว่งให้เขาเป็นเส้น ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเรียงนะคะ อันนี้ก็คือฝอยทองนะคะ เสร็จแล้ว เหลืองอร่ามเลยไหมคะ
It sharpened their skills.
สวยงามน่ากินมากๆเลย
I think part of the reason they came back today
ไข่ไก่ ฝอยทองไข่ไก่สูตรแจ๋วจ้า อร่อย